เดี๋ยวเรารอดูนะครับผมนะว่าตอนใส่เนี่ยจะลาวแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนี่จะอยู่แบบนี้นะเออไปเดี๋ยวเราไปใส่ครับเพื่อนๆ
ช่องเราบินไปหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อนนี่ก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าร้อยยี่สิบห้าของเราเสร็จแล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมในกล้องเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้นะครับแต่ผมบอกเลยว่ากล้องโทรศัพท์ที่ผมถ่ายเนี่ยเหมือนของจริงมากที่สุดนะครับเพื่อน สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะเพื่อนๆจากที่ช่องเราบินไปเนิ่นนานพนมนานนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณสักเป็นสองอาทิตย์ได้ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปสนามหรือเปล่านะวันนี้นะครับนี่เราก็จะพาเจ้าร้อยยี่สิบห้าของเราไปเปลี่ยนล้อกันนะครับเพื่อนๆไปเปลี่ยนชุดล้อกับชุดดุมที่ว่าเราทำไปในคลิปที่แล้วนะครับอันนี้ก็คือใส่แค่ชุดสีนะมันก็ยังดูแบบแปลกๆอยู่ไม่ค่อยจะ work นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เป็นเปลี่ยนชุดล้อกันผมว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนชุดล้อเนี่ยมันน่าจะดีมากๆครับเพื่อนแต่ตอนขับไปเนี่ยเราใส่ท่อนี้ไปนะครับเสียงแพร่ด้วยไม่รู้ว่าจะเกมหรือเปล่านะเพื่อนๆก็ขอให้โชคดีเดี๋ยวผมจะไปทางลัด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 แล้วกันนะครับเพื่อจะให้รอดนะครับเพื่อนไปเดี๋ยวนี้ก็
สามแปดแปด Go ที่เดียวที่มีแต่ให้ให้ครั้งแรกตั้งแต่สมัครหนึ่งให้เล่นเกมครบทุกเกมค่ายดังมีครบบาคาสล็อตครบจบที่ที่นี่เลยการเงินของเขาเนี่ยมั่นคงมากๆไม่มีปิดเว็บหนีแน่นอนและที่สำคัญระบบฝากถอนเป็นระบบออโต้ด้วยสะดวกสบายมากๆฝากถอนไม่ถึงสามสิบวิเร็วมากๆมีระบบช่วยเหลือช่วยเล่นเพื่อนๆตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใครสนใจนะครับแอดไปได้เลยครับเพื่อนๆแอดสามแปดแปด go วี สอง หรือว่า แอดสามแปดแปด G O A L วี สอง นะครับสามแปดแปด Go เราให้คุณได้มากกว่าค่าสมัครและโบนัสแน่นอนเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆหรือถ้าเกิดเพื่อนสนใจนะครับก็แอดไปได้เลยครับเพื่อนๆตรงนี้เลย แอดสามแปดแปด G O A L วี สอง นะครับที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยด้วยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษจุกๆอีกมากมายให้เพื่อนๆแน่นอนครับผมอย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆเป็นรถที่ก่อกวนชาวบ้านพอสมควรแล้วก็สีสันค่อนข้างที่จะดึงดูดคนรอบตานะครับเพื่อนๆ ไป ก็เดี๋ยวเราก็จะออกข้างนอกกันแล้วครับ คือ ต้องขับแบบยังไงมันก็ดังอ่ะ ดังแบบดังเฮี้ยด้วย ต้องใส่เกียร์สามขับอะครับเพื่อนเกียร์สามเกียร์สี่ขับอะ ให้รอบมันแบบต่ำๆอะครับถึงมันจะไม่ดังเนี่ยแบบนี้ ถึงจะไม่ดังนะ คือผมไม่ได้ซัดแรงนะเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาอะไรนะครับ ผมแค่ขับปกตินะก็คืออันนี้ถือว่าวอร์มเครื่องกับเครื่องลูกนี้บ้างนะครับเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็นท่อลูกเดิมเพราะว่าท่อลูกนี้มันเหมือนน้ำมันมันจะบางนะเพื่อนๆมันจะบางแล้วก็ทำให้มีสะดุดนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนนะ ไปครับ สีบอกเลยว่าตัดขาดมาก ไม่ไม่มีใครขับท่อแพร่แบบนี้นานแล้วนะ อ่าช่างเต้อยู่ปะ วู้ฮู้ รถสีสลิมจัด รถสีสลิมมากครับเพื่อนๆ คนมองกันทั่วเลย โอ้โหเสียงดังจ้า เสียงดังเจ็ดย่านน้ำกันเลยครับเพื่อนๆก็คือเรามาเปลี่ยนที่นี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูล้อกันดีกว่าชุดล้อที่เราขึ้นกันไว้นะครับนี่ ก็คือเสียงรถเนี่ยดังมากๆครับเพื่อนๆนี่ก็คือชุดล้อ ไหนชุดล้อแล้ว ชุดล้อ อ่านี่นะครับเพื่อนๆที่ว่าเราเอามาทำนะครับนี่ จริงๆขึ้นผิดก็ไม่เป็นไรครับโอเคอยู่ แต่จริงๆอันนี้อยู่ข้างหลังนะครับมันจะเป็นสีชมพูอันนี้แดงแดง นี่ครับเพื่อนๆบอกเลยว่าแตกต่างไม่แตกแยกครับไปเดี๋ยวเรารอดูนะผมนะว่าตอนใส่เนี่ยจะลาวแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนี่ จะอยู่แบบนี้นะเออไปเดี๋ยวเราไปใส่ครับเพื่อนๆ
ที่ทำให้คนอย่างพวกฉันเสื่อมเสีย แต่ที่โรงแรมนี้ ทำให้พวกคุณเสื่อมเสีย ใช่
โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เราก็จะขึ้นยางล้อหลังกันแล้วนะครับนี่เรียกได้ว่า ต้องไปเช็ดต้องไปล้างนะถึงจะดูดีนะเพราะว่านี่สภาพโอ้โหเดี๋ยวไม่แน่เราจะต้องเปลี่ยนสีบางโคนหน้านะครับกับบางเตนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันตัดสีกันอยู่มันตัดแบบไม่ค่อยสวยส่วนสีแดงอะเวลาพ่นนะครับสวยมากแต่พอลงแลกเกอร์ปุ๊บเรียบร้อยไม่สวยครับเพราะว่ามันเป็นแดงเข้มนะ อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเรารอใส่แบบว่าเต็มระบบดีกว่านะครับผมนะว่าจะออกมาลาวกันไหนนะครับนี่ อันนี้ก็คือใส่กันเรื่อยๆแต่บอกเลยนะครับว่าทำสีแบบนี้เนี่ยโอกาสที่สีจะหลุดเนี่ยมันมีง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ยางเล็กแบบดีมนะครับแต่ถ้าอันนี้เนี่ยมันเป็นยางนิ่มมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะนะครับไป รอหลังครับไป let's go
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับก็คือเราไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าช่องเราบินไปหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าร้อยยี่สิบห้าของเราเสร็จแล้วนะครับเรียกได้ว่าสีของจริงนะครับมันจะดูแบบติ๊งต้องนิดนึงนะแต่เรียกได้ว่าไม่มีใครทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะให้แต่งแบบแบบเนี้ยเออซื้อชุดสีมาซื้อล้อมาแต่งใครๆก็แต่งได้ครับเพื่อนเดิมๆเนี่ยคือใครๆก็แต่งได้แต่แบบนี้นะครับ ยากเลยก็ต้องใช้เวลาครับว่ามันก็ถามว่ายากมากไหมมันจะดูแบบแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ายากมากๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าว่าเปลี่ยนล้อมาแล้วมุมจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมในกล้องเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าในกล้องโทรศัพท์ที่ผมถ่ายเนี่ยเหมือนของจริงมากที่สุดนะครับเพื่อนแต่ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะจืดหรือเปล่าหมายถึงเวลาที่เราเข้าไปตัดต่อนะครับ หลักๆแล้วที่เราต้องเปลี่ยนนะครับก็คือสีโช้คครับเพื่อนๆแต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะสีโช้คเพราะว่าผมมีโช้คแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยเราจะต้องมีโช้คสองตัวไว้กับเดิมๆนะครับ บางคนถามว่าทำแบบนี้เนี่ยทำไมนะครับ ผมมีล้อสองชุดนะครับ มีดุมสองชุด มีชุดสีสองชุดนะครับเพื่อนๆก็คือชุดเขียวขี้ม้าเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่ก็คือสองฝั่ง สองฝั่งจะไม่เหมือนกันแต่หลักๆแล้วจะต้องเปลี่ยนชิ้นนี้ครับเพื่อนๆนี่ต้องเปลี่ยนชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ ให้ให้มันเข้ากับข้างหน้ากับข้างๆนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยมันแตกเพราะว่าเราใช้อันเก่าที่เป็นสีชมพู แล้วก็อันพวกนี้เนี่ยผมใช้ของใหม่มาทำนะครับเพราะว่ามันก็เลยแบบดูแบบ ไม่มีรอยแตกนะ ถ้าเกิดว่าเราพ่นสีชุดนี้ไปแล้วนะครับ เราขัดไม่ดีเนี่ยเราพ่นซ้ำอีกรอบนึง มันก็จะแตกแบบข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็คือใช้บางคนเดิมนะ นี่สเต็ปก็ดูครับเพื่อนๆสีล้อ เห็นปะ สีล้อข้างหน้านะครับสีสี สีล้อข้างหน้านะครับเพื่อนๆสีสีแต่จริงๆเนี่ยผมจะเอาสามสีอะมาไว้ข้างหน้าแล้วสีสีไปไว้ข้างหลังนะครับแต่ไม่ทันแล้วเพราะว่าที่ว่าสีสีไว้ข้างหลังนะครับ ก็คือสีแดงสีแดงเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็ดุมหลังนะครับ ก็จะมีสีแดงเหมือนกันเห็นไหมเออแต่ไม่ทันแล้วครับเพื่อนก็คือได้มาประมาณนี้เลย ผมมาดูสภาพโดยรอบ โดยรวมนะครับถ่ายคลิปก็พอโอเคอยู่ นี่ครับเพื่อนๆนี่เรียกว่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับร้อยยี่สิบห้าใครชอบสไตล์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมพอดูแต่ละคันนะครับทั้งดีมทั้งอะไรเนี่ยมันจะดูแปลกไปเลยครับเพื่อนๆมันไม่ดูมันไม่ดูแบบดูเดิมแบบนี้ครับเพื่อนมันก็ต้องแบบ ฮ่าแต่ตอนนี้โก๋นิวกับพี่แบงค์เล็กเขาก็เริ่มลุยมาสไตล์นี้แล้วผมว่าอนาคตไม่นานเขาก็คงจะต้องมาอยู่ในสภาพนี้อ่ะล้อเล่นล้อเล่นเขาน่าจะแต่งได้ดีกว่านี้ครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ